ไป
ไอ้กูโดนไอ้กูโดน
ตีนอยู่ไหน ในพี่ใช่ไหม
เออใช่ใช่พี่ โอ้ยยังไง
ผมยิง scav พี่มันอยู่ในห้อง
ดิ
อยู่ในห้องคีล่าอยู่ในห้องคีล่า
พี่อยู่น้องคีระ
เอาแล้ว
ตายตายตาย
พี่ตายเปล่า
มันตายมันตาย
โอเคสวย
พี่พี่นี่พี่
เคเครู้แล้วพี่
ใครหมุนตีนอยู่วะเฮีย
ระวังนะคีล่าแล้วเปล่า เฮ้ยพี่อะไร
คนนี่แหละเฮียคนคน
ตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
มุมไหนพี่
มาหน้าห้องพยาบาล ห้องพยาบาลที่ไข่อะ
มันอยู่ในนั้นเหรอ
ข้างนอกอยู่ข้างนอก ที่พี่นะ
โอเคผมเห็นพี่แล้วพี่พี่เลดนะข้างหลัง
อยู่มุมมุมตึก มุมห้องเลย
อ้อมให้อ้อมอ้อมให้
โอ้โหไข่หมุนเป็นสแคปเลยอะ
อยู่มุมมุมมุมตึกมุมไหนพี่
หายไปละพันหาไม่เจอ
ผมอยู่หลังพี่แล้วนะ
ตาย ไอเด็กขี้ไอ้สัตว์
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มีคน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 
ไหนพี่
ไม่รู้ว่าคนหรือว่าอะไรวะ
ไรเดอร์หรือเปล่าฮัลโหล
เนตมาหากูเลยกูดีกูวิ่งหลบ
เน็ตไป
ตรงไหน
เน็ตคืนไปไม่โกง
พี่เติ้ลอยู่ตรงไหน
บอกก่อนนะ อยู่ตรงโอ๊ะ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 
อยู่เทา ตาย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 ละ
กูตาย
บังเกอร์บังเกอร์ตรงโรงนอนสองไหม
เฮ้ยคน just Tony
อืมไม่ใช่คน
ก็น่าจะมันนี่แหละพี่
เมื่อกี้นี่น่าจะดักอยู่นานละ
เฮ้ยยังมีอีกอ่ะ
ใช่มี
คนอยู่ประมาณมุมไหนพี่
คนพี่ไม่เห็น
เออ
พี่โออยู่ลงนอนสองใช่ไหมเดินเดินลงนอนสองใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยพี่พี่อยู่
แม็กน่าจะอยู่น่าจะอยู่หลังคารถไฟด้วยเพราะพี่โดนยิงจากหลังไฟ
โอเคโอเค
ไม่ใช่หลังคารถไฟตอนอยู่ข้างหน้ามึงเลย
หลังคารถไฟ เหรอ
อืมใกล้ๆเลยจ่อยิง
แล้วเอาเหรอเฮียแสดงว่าอยู่ใน
ผมจะเอาของพี่เติ้ลไปทิ้งก่อน
ไอตัว ไอไอตัวไอตัวที่ยิงกูนี่คือจัดการแล้วใช่ไหม
ใช่ ยิงไปแล้ว
เจ็ดหกสองสามเก้าเจ็ดเอ๊ะ
พี่ โอ้ยพี่โดนยิงโดนยิง
โอ้โหตรงไหนวะ
ตายเลยหลังคารถไฟจริงๆรถไฟจริงๆครับ
สัตว์ ตะกี้เติ้ลโดนโดนตรงนี้ โอ้โอ้โอ้ระเบิดมาโอ้โอ้โอ้เย็นโปวะเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ forever น่าจะไม่แน่นะอาจจะโปรนะเนี่ย
ไม่มีตัว
เส้นเก็บอะไรมาเยอะแยะว่าโยนเกาะลงไม่ได้เลย
พกอาหารไป
เก็บวิเก็บแค่พอกินวะ อย่างอื่นเก็บ
หมดไงว่าจะเอามาด้วย แต่ต้องซื้ออาหารกินครับ
นะหักเพื่อนตกน้ำได้ เฮ้ยตรงข้างหน้าแม็กข้างหน้ามี ตัว
ตรงไหนพี่
ข้างหน้าเรา อุ้ยคุณตึกปีกมันไอ้สัตว์ ซ้าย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 ข้ามแม่น้ำ
อยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ยได้ได้ได้แล้ว
มา
ข้ามน้ำเหรอ
ใช่ข้ามน้ำ
ตรงตรงท่อตรงท่อยาวๆสองท่ออะ
สองตัวสองตัวสองตัวพี่โอวิ่งขึ้นเนินไปหนึ่งตัวอีกตัวอยู่ข้างล่าง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมเนตผมเนตผมเนตแม่งเนตคืนกันใหญ่เลยไอ้เฮีย
ตายน้อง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 ตาย
ตายหนึ่ง
น่าจะเจ็บอยู่
เดี๋ยวอีกตัวอยู่ข้างในพี่ วิ่งขึ้นข้างบน
อุ้ยปืนขัดไอ้สัตว์เอ้ย
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงอยู่ตรงไอ้อุโมงค์ไอ้ไอ้ท่อป่ะ
เน็ตมา
ผมตรงเนตผม
ห่วยไม่งั้นมันตาย ไอ้แบ็คโดดลงใช่ไหมน่ะ
เฮียแม่งปลาแม่งปลาเนตแม่ผมลงมาผมลงมา
เน็ตเน็ตไปเน็ตไปเน็ตไอเน็ตไป
โอเคโอเค
โอ้โหเลยมาตรงกูเลย
เน็ตไป
มันวิ่งข้ามไปแล้วพี่วิ่งข้ามไปแล้ววิ่งข้ามอีกฝั่งนึง
ไม่เอ้ย
มันน่าจะวิ่งขึ้นไปดวลกับ scav ข้างบนอ่ะ
อันนี้ใครอะศพใครอะ
มันสมมันมัน
มันมัน
ตบมันตบมันตบมัน
ที่ไหนกันเนี่ย
มันจะถอยไปไกลแล้วพี่ พี่เติ้ลตายปะ ไม่ไม่พี่โอตายปะ
พี่ไม่ได้ลง
ไม่ตายไม่ตายเราไม่มีใครตายเลย
ไม่มีโอ้
เอามึงตายเหรอ
ตาย
ห่วยแม่งถ้าปืนไม่ขัดมากินมันตายสัตว์
เสาตายตรงไหนอะเสาตายตรงไหนอะ
เออเดี๋ยวนะน้องตายตรงทางที่เราวิ่งมาเลย
เมื่อกี้มันวิ่งขึ้นไปโดน
ข้างหลังเขาเหรอ
scav ยิงข้างบนนี่แหละพี่โอ
เออ
ปล่อยไปมันหนีแล้วพี่มันหนีแล้ว หวยต้องมาดิเฮียเพราะมันหายไปแล้วคนนึง
เอาไปนี่ไง เอามาถึงน้องไม่เข้าไอ้ห้องทางเชื่อม
เปิดกล่องอยู่ ห้องให้รถ
อยู่ข้างบนปะ
อ้อมหลังนี่นะ
เจ็บหนักมากสองตัว
มันอยู่ในห้องปะ เชี่ยใครเหยียบ
ตายตัวนึง โหลดโหลดโหลดเออ
อยู่อยู่ในห้องอาหารตัวหนึ่ง
แล้วก็
ผมเนตผมเนตผมเนต
เราได้ครับ สอง สองลูกโอ้โหลูกเลยอ้าวโอ้
ใครใครวะใครใครใครอยู่ใต้บันได
ไม่มีไม่มีอยู่นอก
ไม่มี
ตายแล้วมันตายแล้ว เชี่ยมีสองตัวมีตัวมีตัวมีตัวในห้องอาหารมีตัวโอ้โหน้องตายน้องตาย
ห้องอาหารห้อง ห้องอาหารห้องไอ้รุดวะ
มีห้องอาหารตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเสากูยิงมึงแน่เลยว่ะ
ไม่ไม่วันนี้น้องอยู่ข้างใน
ไม่แม็ก
โอ้โหเหี้ยเลือดออก
มือซ้ายมือพี่เอก
ห้องไอ้รุดห้องปืนไอ้สัตว์
ถามแล้วว่าใครอยู่บันได
ห้องปืน
เข้าเอง
มัน
ห้องปืน
ผมเข้าเอง
reload มัน reload มัน reload
ตาย
ไอ้เหี้ย
สวยสวยสวย
ห้องอาหารตายไปแล้วก็ผมถามแล้วว่าใครอยู่ใต้บันได
ไม่มี
อันนะพี่อยู่ไหม
ก็พี่ไม่ตอบ
บอกว่า
โดนโดนโดน
ตายไหม
ไม่ตายไม่ตายเข้าอกเข้าแขนอะน่าไม่แขนก็อก
ระเบิดไป
บนเหรอ
อีกสองอย่าง
ข้างบนข้างบน
ใช่มันอยู่ด้านบนนี่
ไม่โคตรไม่ขึ้น
บอกแขน
เนตตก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 
ที่เดิมเลย
ไปเน็ตเข้าไป
ไอ้เหี้ย
ผมอ้อมหลังเหมือนเดิมผมอ้อมหลังเหมือนเดิม
ห้องอาหารใครอะ
ห้องอาหารยิงได้เลย
ไม่มียิงเลย
ผมจะ
ไอ้เอก
ผม ผมจะอ้อมมุมเดิม
เน็ตไปนะเน็ตไปนะเน็ตไปนะ
น้องเข้าน้องเข้าน้องตามน้องตาม
ตายแล้ว ห้องอาหารตาย
พีเตอร์ผมผมมุมเดิมนะผมมุมเดิมเลยนะเมื่อกี้นะ
ไม่รู้มีไว้นะระวังนะระวัง
เอาห้องอาหารตายแล้วห้องอาหารตายแล้วห้องอาหารตายแล้ว
โอ้ยใครยิงกู
เอ้ยเหมือนเหมือนได้ยินเสียงลูกยาป่ะ เหมือนเหมือนได้ยินเสียง
มุมไหน มุมไหน
จากมามาจากทางก่อสร้างอะมาจากก่อสร้างก่อสร้าง
รถเหรอ
ป้อมยามป้อมยามฝั่งป้อมยาม
เออเออเออใช่ใช่เออใช่ใช่ใช่ได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
ไม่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 น้องน้องไม่ได้ยินแต่น้องบอก
เออเออเออ ตอนนี้ตอนนี้
อย่าลืมหยิบเนตมา
ตอนนี้เงียบไปแล้ว
ผมออกไปดูฮะ
ไปน้องตามตูด ตาม อันนี้ใครยิง
ไม่เอ้า
อยู่ไหนอะ
ชั้นหนึ่งเลยครับตรงกลางเลยชั้นหนึ่ง
เอ้า
ซ้ายขวา
ตรงกลางเลยครับ
ตรงกลางบันไดกลางเลยใช่ไหม
เออ
อุ้ย
เอาไปอยู่ทางขวา
ใครยิงอะไร
ไอ้เสายิง
โอ้ยเหี้ยน้องตาย
โอ้โห
ห่วย อะไรวะ กูตายด้วยเลย
มันโยนระเบิดลงมา
ยิงอะไรมึง มึงยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่มุมไหน
มันอยู่ซ้ายมือมันอยู่ซ้ายมือ
มึงหรือมึงรู้แล้ว โอ้กูตาย
มันอยู่ซ้ายมือ
แสดงว่าไอตัวที่คุณเติ้ลบอกใช่ปะ
น้องเห็นไฟฉาย น้องเห็นไฟฉายแม่งออกไปแล้ว
ใช่ไหมคุณเติ้ล
อะไรอะไรครับ
น่าจะเป็นตัวที่คุณเติ้ลได้ยินป่ะ
ไม่ถ้าถ้าที่ยิง
ใครย่องมาวะเบาดิ
ถ้าที่ยิงผม
พอแล้วพอแล้วพี่ตายก็พอ
ตายหมดแล้วเหลือพี่โอ มันอยู่ชั้นหนึ่ง
ลงมาอยู่ซ้ายพี่ห้องน้ำ
โอ้จ็อบ
โอ้จอบดิ
โอเค
เดี๋ยวพี่เลยไปเลยเดี๋ยวเอาพักก่อน
ตาย
ผมเดินเคลียร์ละ จากมุมคอนเทนเนอร์
โอเค
อยู่ในไอ้นี่พี่พยาบาล
โอเค พี่อยู่รถบัส ห่วย
ผมได้ยินเสียงในพยาบาลนะ
โอเค
ผมเคลียร์ชั้นหนึ่ง
พี่ชั้นสอง
โอ้ย โอ้ยผมตายข้างล่าง โอ้โห เปิดเข้ามาโดนเลย เข้ามาโดนเลย มันโลมันโล ชั้นหนึ่งพี่ชั้นหนึ่ง
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
พี่โอมีสลิกอยู่ในกระเป๋าผม เอ็ม เค เก็บได้เลย
โอเคมีอีกตัวแป๊บนึง
ได้ยัง
เอกอยู่ไหน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วพี่เอกตายแล้ว กระเป๋าผมไม่ใช่ของผมนะ พี่หยิบไปได้เลย
อ่า เจ็บยังเจ็บ
เย้ เข้าใจเหี้ยไม่น่าตายเลยครับ พี่พี่พี่มีเสียงวิ่งข้างหลัง วิ่งข้างหลังพี่
อืม มีคนตาย ศพตายเต็มเลย
หลังปั๊มพี่ช่วยหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
ผมตาย เขาม่วง
มาตาย
ที่นี่แม่งยิงทะลุประตูมาแล้วค่อยเปิดไอ้ชัดผมอยู่หน้าประตูไอ้เหี้ย
ไอ้เคี้ยนี่แหละที่กูเห็นกูว่าอ้วน
<coughs>
The winds are whispering the name and tears.